สวัสดีค่ะทุกคน เจอกับอ้อมเช่นเคยนะคะ กับรายการตามติดชีวิตสามีญี่ปุ่น vs ภรรยาคนไทยค่ะสำหรับ EP นี้นะคะเป็น EP ที่ 231 แล้วนะคะ ใครที่ยังไม่เคยฟังคลิปอ้อม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องไหนก็ตาม เอาเป็นว่าเน้นไปที่ผู้ชายญี่ปุ่นละกันเนาะส่วนใหญ่เรียกว่าแฟนคลับละกันที่เข้ามาติดตามอ้อมเนี่ยส่วนใหญ่จะอยากเรียกว่าเรียนรู้นิสัยของผู้ชายญี่ปุ่นเป็นส่วนมากนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากรู้เรื่องไหนนะคะ ลองเลื่อนคลิปลงไปดูเนาะหรือว่าเรียกว่า search ข้อมูลใน Google ก็ได้นะคะ มันก็น่าจะขึ้นโชว์เรื่องที่คุณอยากรู้นะคะสำหรับ EP นี้นะคะ อ้อมจะเรียกว่าเข้า step 6 นิสัยของผู้หญิงไทยนะ ที่ผู้ชายญี่ปุ่นเนี่ยเขาอยากจะแต่งงานด้วย อันนี้อ้อมอยากทำความเข้าใจกับผู้หญิงไทย ให้รู้ถึง step ก่อนละกันว่ามันจะมี step ที่ผู้ชายญี่ปุ่นอยากจีบ อยากเป็นแฟน แล้วก็อยากแต่งงาน ซึ่งเรียกว่าแต่ละ step เนี่ยในมุมของผู้ชายญี่ปุ่นอ่ะเขาจะมีแต่ละมุมมองต่างกัน แต่ให้เชื่อไว้ว่าทุกๆ step ตั้งแต่จีบ แล้วก็มาเป็นแฟน แล้วก็แต่งงานเนี่ยมันจะมีความยากแล้วก็ความ challenge กับสภาพจิตใจมากขึ้นนะคะ แต่อันเนี้ยอ้อมจะเข้าสู่ step ที่ 3 ละ ใครที่กำลังคบกับผู้ชายญี่ปุ่นอยู่นะคะ แล้วก็ดูแล้วเนี่ยอยากจะเข้าสู่ step นี้มากที่สุดเนี่ยก็ลองฟังคลิปอ้อมดูนะคะเรียกว่า 6 ข้อนี้ 6 ข้อสุดปังเลยนะคะ แล้วก็หลังจากที่ฟังคลิปอ้อมจบแล้วเนี่ยลองนำไปเปรียบเทียบกับทัศนคติของตัวเองดูก่อนว่าเฮ้ยแต่ละข้อเนี่ยมันตรงไหมเอ๊ะมันไม่ตรงทุกข้อแต่มันตรง 3 ใน 6 ข้อไหมหรือยังไง แล้วแต่ละข้อเนี่ยทำให้คุณสามารถที่จะปรับเปลี่ยนตัวเองเพื่อผู้ชายคนนี้ได้ไหมนะคะ เรามาเข้าเรื่องเลยแล้วกันเนาะข้อที่ 1 นิสัยที่ 1 ของผู้หญิงไทยนะ ก็คือเขาจะอยากแต่งงานกับผู้หญิงที่มีความรับผิดชอบ และดูแลตัวเองได้นะคะ จริงๆเนี่ยเรียกว่าข้อนี้มันก็จะเป็นข้อหนึ่งใน step ของเรียกว่าผู้หญิงในสเปคของผู้ชายญี่ปุ่นละกัน แต่จริงๆข้อนี้มันก็คือข้อหลักๆเลยนะคะ ก็คือแบบเขาต้องการผู้หญิงที่รับผิดชอบตัวเองได้ ดูแลตัวเองได้นะคะ คือไม่ต้องรอให้เขาเข้ามาดูแลตลอดเวลาเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราลองถามตัวเราดูว่าเรา strong พอไหมนะคะ ส่วนข้อที่2นะคะ เขาอยากแต่งงานกับผู้หญิงที่ใช้เหตุผลในการดำเนินชีวิตนั่นเองนะคะ เรียกว่าเอาง่ายๆคือมันก็ ควบคู่ไปกับการใช้สติอะค่ะ ก็คือ ผู้หญิงที่จะเข้ามา step นี้ได้เนี่ย step ของการที่ผู้ชายญี่ปุ่นจะแต่งงานด้วยเนี่ย จะต้องผ่านร้อนผ่านหนาวเรื่องการควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้ดีแล้ว พอแบบควบคุมตัวเองได้ให้อารมณ์มัน drop down ลงข้างล่างมากที่สุด แล้วไอ้ที่มันฟูขึ้นมาเนี่ยไอ้ที่มันเต็มขึ้นมาก็คือเหตุผล เพราะฉะนั้นแน่นอนว่าผู้หญิงที่จะเข้ามาแต่งงานกับผู้ชายญี่ปุ่นได้เนี่ย แล้วเขาอยากแต่งงานด้วย เหตุผลจะต้องมาในทุกๆเรื่อง มันฝึกความเป็นผู้ใหญ่ในตัวเรา เมื่อไหร่ที่เหตุผลเราเยอะขึ้น เวลาในการดำเนินชีวิตเราใช้เหตุผล มันหมายความว่าคุณดูเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น ดูมีสติมากขึ้น สามารถควบคุมอารมณ์และจิตใจของตัวเองได้ดียิ่งขึ้น อันเนี้ยมันไม่ใช่ข้อดีเฉพาะผู้ชายญี่ปุ่นนะ อ้อมเชื่อว่ามันเป็นข้อดีสำหรับตัวคุณด้วยนะคะ ส่วนข้อที่3เนาะ ก็คือเขาอยากแต่งงานกับผู้หญิงที่ บริหารจัดการเรื่องเงิน นะคะ ได้ดีในระดับหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นการเก็บหรือว่าการใช้จ่ายเนาะ เพราะว่าเรียกว่าผู้หญิงที่จะมาอยู่ step นี้ได้เนี่ย มันก็คืออย่างที่บอกมันจะต่อเนื่องกับข้อที่2 คือเหตุผลทุกอย่างในการดำเนินชีวิตก็เหมือนกันค่ะ การใช้เงินก็ต้องมีเหตุผล เหมือนกันว่าใช้ซื้ออะไร ซื้อมาแล้วเนี่ยมันมีประโยชน์ไหม นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือ ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างอะค่ะ คือมันจะต้องควบคู่กันไปด้วยกัน นะคะ เรื่องเงินอันนี้ก็ถือเป็นเรื่องที่สำคัญเรื่องหนึ่งในการที่จะเริ่มต้นชีวิตคู่นั่นเองนะคะ ส่วนข้อที่4เนาะ ข้อที่4 ผู้ชายญี่ปุ่นเขาอยากจะแต่งงานกับผู้หญิงที่ มีความขยันค่ะ แล้วก็ชอบในการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเนาะ สังเกตเรียกว่ามุมมองของชีวิต ไปเรื่อยๆว่าโลก เรียกว่าโลกเทคโนโลยีทุกวันนี้มันเปลี่ยนไปยังไงบ้างนะคะ คือเราจะต้องไม่อยู่ในจุดที่แบบย่ำอยู่ที่เดิม คือมันจะต้องเดินไปข้างหน้าเรื่อยๆนะคะ มันไม่ได้คือเรื่องนี้มันไม่ได้หมายความว่าเฮ้ยฉันแต่งงานกับคุณแล้วนี่ฉันต้องออกไปเรียนรู้ต้องออกไปซื้อคอร์สทำนั่นทำนี่ไม่ใช่ จริงๆแล้วอ่ะการอยู่บ้านเฉยๆอ่ะก็สามารถเรียนรู้ได้ เดี๋ยวนี้ช่องทางการเรียนรู้มีเยอะแยะค่ะ ขอแค่ว่า คุณอย่าปฏิเสธ ก่อนที่คุณจะลงมือทำแค่นั้นเองเนาะ ข้อที่5นะคะ ผู้หญิงที่มีการวางแผนชีวิต แล้วก็ ไปถึงเป้าหมายอย่างชัดเจน เนาะอันนี้มันบ่งบอกถึงเรียกว่าแนวความคิดทัศนคติของผู้หญิง ว่าแบบ มันมีการวางแผนในระยะยาวไหม หลังจากแต่งงานแล้วอยากใช้ชีวิตแบบไหน ให้มันมั่นคงที่สุดให้มันเรียกว่าอยู่ในจุดที่มีความสุขมากที่สุด แล้วก็มัน balance กับชีวิตคู่ได้ดีมากที่สุดเช่นกัน นะคะลองดูเนาะว่าเรามีการวางแผนชีวิตมีระเบียบแบบแผนยังไงบ้างนะคะส่วนข้อสุดท้ายนะคะก็คือผู้ชายญี่ปุ่นเขาจะอยากแต่งงานกับผู้หญิงที่ ยอมรับ ให้เกียรตินะคะ แล้วก็เข้าใจวัฒนธรรม สังคม ของกันและกัน ไม่ว่าจะเป็นสังคมของเราเองที่เป็นผู้หญิงไทยที่ เรียกว่าเป็นคนไทยหรือแม้แต่จะเป็นสังคมของคนญี่ปุ่นเอง กิริยามารยาททางสังคมเขาปฏิบัติยังไงอันนี้คือเราจะต้องเปิดใจให้กว้าง นะคะไม่ใช่ปิดกั้นเนาะถ้าคุณปิดกั้นเมื่อไหร่อันนั้นมันหมายความว่า อนาคตเนี่ย ทางเดินความรักของคุณจะขรุขระแน่นอน นะคะมันจะไม่นิ่งเลย คือ เรื่องวัฒนธรรมกับสังคมมันเป็นเรื่องที่ใหญ่มากถ้าเกิดว่าเราอยากจะคบคนญี่ปุ่นแล้วอ้อมเชื่อว่า ผู้หญิงหลายๆคนน่าจะต้องยอมรับวัฒนธรรมของเขาได้แล้วว่า สังคมญี่ปุ่นเป็นยังไง เขาใช้ชีวิตกันแบบไหน อันนี้ยังไงเบสิกอะ เวลาเราอยากคบกับผู้ชายญี่ปุ่นเราต้องหาข้อมูลอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าเราจะต้องมาหาเพิ่มเติมแค่นั้นเองว่าไอ้มารยาทเนี่ยมันมีมารยาทอะไรที่มันปลีกย่อยอีกสังคมมันเป็นยังไงมันต้องปลีกย่อยอีกอันนี้คือเป็นสิ่งที่เราต้องมาเรียนรู้กันเอง หรือ เรียนรู้จากผู้ชายญี่ปุ่นได้ก็คือการสอบถาม สนิทใจมากแค่ไหนก็สามารถสอบถามเขาได้ นะคะเขาก็จะยินดีที่จะแชร์ข้อมูลของเขาให้เราได้รับรู้เพราะว่าเราอยู่ด้วยกันแล้วเพราะฉะนั้นมันต้องเข้าใจวัฒนธรรมและมารยาทของกันและกันอยู่แล้วเนาะก็สำหรับ6ข้อนี้อ้อมเชื่อว่า จะสามารถ นำไปปรับใช้ได้เลยแหละ สำหรับผู้หญิงที่กำลังคบกับผู้ชายญี่ปุ่นแล้วกำลังที่จะแบบ ย่างเข้าสู่การ เป็นหนึ่งในผู้หญิงที่ผู้ชายญี่ปุ่นรู้สึกอยากแต่งงานด้วยหรือแม้แต่กระทั่งคบแล้วรู้สึกว่ามันเริ่มแบบ ใกล้ถึงฝั่งละจะใช้ชีวิตคู่ด้วยกันละก็สามารถนำไปปรับใช้ได้เหมือนกันอันนี้มันมีประโยชน์ต่อคุณแน่นอน นะคะอ้อมเชื่อว่ามันทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นความรักคุณดีขึ้นแน่นอนลองนำไปปรับใช้กันดูนะคะก็สำหรับวันนี้คลิปนี้ก็ทิ้งท้ายกันไว้เท่านี้นะคะอย่าลืมติดตามคลิปหน้าด้วยนะคะแล้วก็ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดถูกใจกดแชร์ให้อ้อมด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของขอโปรโมทนิดนึง สำหรับคนที่อยากปรึกษาความรักระหว่างคุณกับผู้ชายญี่ปุ่นแบบส่วนตัวกับอ้อม นะคะ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage นะคะ ก็พิมพ์ตามติดชีวิตสามีญี่ปุ่น vs ภรรยาคนไทยเหมือนเดิมนะคะ ฝากกดติดตามเพจอ้อมด้วยเนาะ แล้วก็จะมีช่องน้องใหม่ช่อง TikTok นะคะ ก็สามารถดูลิงก์ได้ที่ใต้คลิปเลยนะคะ ก็TikTok ก็จะเป็นคลิปแบบสั้น แต่ว่าจะสรุปเป็นข้อๆนะคะ ส่วนใครที่อยาก ฟังรายละเอียดแบบยาวๆ ไม่ใช่กระชับสิยาวๆอะไรเงี้ย ก็เข้ามาฟังใน YouTube ได้เลยนะคะ ก็ขอบคุณสำหรับทุกๆกำลังใจนะคะ แล้วก็ใครอยากแนะนำข้อเสนอดีๆ ความคิดดีๆ สามารถลงใต้คอมเมนต์อ้อมได้เลยนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ